Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es.
เช็ดเค ทุกคนครับ เวฟเขียวกลับมาแล้วนะ ดูดู รอยรอยจำทุกคนจำรอยที่มันมีตรงนี้เปล่าครับมันมืดๆหน่อยนะ เนี่ย มันไม่มีแล้วรอยขูดมันไม่มีแล้วข้างหน้าก็ไม่มีแล้วนะครับผมโดย <laughs> ใช้สติกเกอร์แปะนะครับผมนะฮะก็เนียนไปอีกครับน้องๆตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แผ่นสีดำนะครับเพราะว่าอันนี้เอามาติดแทนที่ก่อนนะครับมันก็เนียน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 ไปอ่ะเออ คือเอาแบบจริงๆดูไม่รู้ว่าไปล้มมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมหาสติกเกอร์ใหม่ นะฮะแล้วก็ เผลอๆอาจเปลี่ยนชุดสีใหม่นะครับแต่ผมว่ามันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่มั้ง <laughs> มั้ง นะครับผมค่อย ดูอะไรที่มันแปลกๆตานะผมอาจจะเป็นชุดสีไทเทไม่ก็ไม่ใช่ชุดสีไทเทดิชุดสีเอฟเฟกก็ได้นะครับก็ คอยดูกันที่หลังนะครับก็จะเป็น ยิงทรายออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมดูดิ ดู เรียบเนียนนะเออเนียนไปอีกครับผมอาจารย์จอห์นแคมซิง <laughs> พอดีเดี๋ยวค่อยหาสติกเกอร์ที่มันเข้ากับรถกว่านี้นะครับวันนี้คือ วันนี้คือแบบว่าอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะ มันก็จะเป็นสติกเกอร์ครับแคปล่านะครับนี่ฮะแคปล่า นะฮะแคปล่านะครับนะเว็บเขียวกลับมาแล้วนะแล้วก็ตรงนู้นก็เดี๋ยวผมจะเป็นซื้อเป็นไทเทแล้วกันนะครับผมไม่ก็เป็นสล็อตนะครับ ผมว่าจะเอาเป็นไทเทที่เป็นบ้องๆเออนะครับผมกันตกนะครับแล้วก็ โชคโชคไม่รู้ว่ะแล้วก็โซ่สเตอร์จะใช้เขียวกับสีทองเหมือนเดิมนะครับอันนี้มัน มันไม่ได้ดูเด่นเลยอ่ะเออโซ่เลดนะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวจะใช้ <laughs> ใช้บ้างเดี๋ยวจะใช้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ที่ครอบโซ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อะไรแล้วก็เดือนหน้าผมจะเปลี่ยนชุดหัวใหม่นะครับผม อันนี้ผมน่าจะทำนะ ชุดหัว ก็มีทั้งฝาสูบเสื้อสูบแล้วก็ลูกแล้วก็ เพราะว่าผมจะลดไซส์นะครับผมลดไซส์เป็นห้าเก้านะครับตอนนี้มัน ประมาณหกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วอ่ะจริงๆหกเอ็ด หกเอ็ดจุดห้ามั้ง ไซส์ลูกโซสามร้อยห้าสิบนะครับอืมก็มันใหญ่เกินเว้ยแล้ววาล์วแล้ววาล์วผมมันแค่ รถรถผมไม่ใช่วาล์วโซนะมันเป็นวาล์วอะไรนะวาล์ว วาล์วเดิมแล้วก็มีวาล์วประวานนะครับนะก็มันระบายไม่ทันนะครับก็เลย มันก็เลยไม่สมดุลครับรอบปลายมันก็ไม่ได้ก็เลย เดือนหน้าก็เลยจะจัดเป็นชุดอะไรนะครับ ชุดห้าเก้านะผมห้าเก้า ชุดห้าเก้าแล้วก็มาเป็นวาล์วยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องระเบิดแข็งเพิ่มนะครับผมนะฮะ โอเคก็ เดือนหน้าจะดันโลยาวๆแล้วกันนะครับผมนะ โอเคก็เดือนนี้ก็เจ็บหนักไปกับรถเยอะเลยทีเดียวนะครับเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะครับ ก็เจ็บหนักกับรถไปเยอะเลยนะ หมดไปเยอะนะครับผมเดือนที่แล้วก็ ประมาณนี้ครับผมตอนนี้รถผมก็เหมือนเดิมนะครับนะผมเติมเบอร์สติกเกอร์นะฮะ โอเคทุกคนก็ที่ขอบคุณทุกคนที่ ช่วยให้เป็นกำลังใจนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่หายไวนะพี่อะไรโอ้โหคลิปที่เราก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันคอมเมนต์ที่ช่วยกันให้กำลังใจนะครับแผลตอนนี้ผมก็แห้งแล้วล่ะนะครับผม แห้งไวมากนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับรถให้ทุกคนดูนะสำหรับใครที่อยากดูรถนะก็ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ยังไม่หายดีนะครับก็ยัง เออมันยังไม่หายดีนะครับก็ยังแว้นไม่ได้นะ โอเค ก็ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมโอเค โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันเก่าของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับมีผมว่าจะ ถ้าทุกคนอยากดูรถผมจะปลุก ซี เจ็ดสิบ นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ซี เจ็ดสิบ ผมเป็นยังไงครับสภาพนั้นคือ เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาคอยดูนะก็ คลิปนี้ก็มาบ่นเพียงเท่านี้นะผมนะมืดๆด้วยนะ โอเคครับผม ก็ใครอยากให้พี่อัพอะไรแต่งอะไรก็คอมเมนต์กันล่างคลิปนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ่นนะครับเดี๋ยวผู้ชมเบื่อโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เวฟเขียวกลับมาแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บ และยังไม่พอครับผม ก็ มาดูสภาพโทรศัพท์ผมนะครับมาดูโทรดูสภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ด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 นี่คือสภาพโทรศัพท์ผมนะครับที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับดูดิเช็ดแค่ ดูเละนะครับผมแต่ ดีที่มันสัมผัสได้นะฮะ ดูดินะครับก็เครื่องนี้มันติดได้ไงก็ไม่รู้นะครับเป็นเครื่องเก่าครับเป็นเสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่นะครับผมพอดีก็ได้ได้ใช้พอดีนะครับผม เสี่ยวมี่นะครับมีสามอะไรโน้ตสามโปรนะฮะเช็ดเคอันนี้ก็ นี่ครับเป็นนี้เป็นนูเบียนะครับผมดูดิดูสภาพ ดูอันนี้คือรถยนต์เหยียบนะครับคือรถยนต์เหยียบอีกครั้งนะครับผมโหดีนะครับรถยนต์มันติดไฟแดงอยู่ไม่งั้นแม่งน่าจะผมก็น่าจะเละไปกับโทรศัพท์แล้วนะครับโอเค ให้ก็ ก็ขับขี่ปลอดภัยนะทุกคน นะฮะ โอเคผมก็ไปแล้วครับผมมาบ่นเพียงเท่านี้นะฮะโอเคบ๊ายบาย see you again next time ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยครับเฟซบาร์โรบินสันนะ add ไปได้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบาร์โรบินสันนะโอเคบ๊ายบายครับจุ๊บๆ